สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในตอนที่ ยี่สิบเก้า หรือเปล่านะ น่าจะใช่แหละ ยี่สิบเก้า นะครับ ตอนนี้เราจะพาไปเล่น สอง โหมดใหม่นะ ที่มีชื่อว่าโหมด Rampage Uprising นะครับ แล้วก็โหมดล่าวิญญาณนั่นเอง จะสนุกแล้วก็แปลกขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวไปรอชมกันได้เลยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าโหมดนี้เนี่ย ไม่เหมือนโหมดอื่นที่เราเคยสร้างมานะ จะมี mechanic การเล่นที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ ลองไปเล่นดูเลยดีกว่า ไป สำหรับโหมดนี้นะ เป็นโหมดใหม่ที่มีชื่อว่า Rampage Uprising นะครับ หลักๆก็คือเราจะมีปืนมาให้เลือกนะครับ แล้วก็ต้องพยายามเข้าไปยึดจุดนะครับ ที่ระบบบอกนะ เราก็จะได้แต้มเพิ่มขึ้นนี่นะครับ ก็จะมีปืนมาให้เลือกสี่แบบนะจะมีจุดนะครับ สามจุด เอ บี ซี นะ ให้เราเลือกดูว่าจุดไหนที่จะเปิดให้ยึดนะครับ โอ้ คนมา คนมา โอ้ ยิงไม่โดนเลย นี่นะครับ skill ของครูนะครับ ก็สามารถเปิดจุดศัตรูได้นะ เห็นไหม พอกดปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นจุดศัตรูไว้ว่าอยู่ตรงไหน นอกจากเราเห็นแล้วนะ เพื่อนเราก็ยังเห็นด้วยนะครับ แต่ก็ตายอยู่ดีนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดนะที่ต้องมายึด อันนี้คือศัตรูเขายึดอยู่นะครับ เราก็ต้องมายึดคืนนะครับ เห็นไหม พอยึดคืนปุ๊บ เราก็จะได้แต้มเพิ่มขึ้นนะครับ แต้มที่ด้านบนซ้ายนะครับ โอ้ มาแล้วตัวศัตรูมาแล้วนะครับ สองตัวนะครับ ถ้าตายนะ จุดก็จะโดนศัตรูยึดนะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีใครตายนะ ก็ทั้งคู่นะ ก็ต้องไปแย่งกันยึดจุดโอ้ ข้างหลังยิงนะ ข้างหลังยิง ข้างบนป้อมยิง อ่า นี่จุดนี้ก็ยังสามารถยึดได้อยู่นะครับ นี่ครับ เพื่อนเราเก็บของนะ ทำให้ตัวตัวละครของเรานะ เป็นเปลี่ยนร่างนั่นเองนะครับ นี่ โหมดนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเก็บของเนี่ย ตัวละครจะเปลี่ยนร่างพลังโจมตีนะ ความเร็วในการวิ่งนะครับ รวมไปถึงเลือดนะครับ แล้วก็ความสูงในการกระโดดนะ ก็จะเพิ่มขึ้น เราก็ต้องมายึดจุดก่อน ปึ้ง เพื่อเอาแต้มนะครับ จุดมุ่งหมายของโหมดนี้นะครับ ต้องพยายามยึดจุดเพื่อหาแต้มให้ได้นะครับ เขาจะบอกว่าจุด C กำลังจะเปิดตัวให้เราไปที่จุด C นะครับ ไปไป ครับก็พยายามมายึดจุดนะถึงเพื่อนเราจะไม่ยึดนะเราก็ต้องมายึดจุดนะครับ ไม่งั้นเราก็จะไม่ได้แต้มนะครับ ใครที่มีแต้มถึงร้อยก่อนก็จะเป็นผู้ชนะนะครับ เนี่ยเพื่อนเราก็ไปไล่ยิงไล่ฆ่ากันนะไม่มีใครเล่นตามเกม ให้ยึดจุดเลย มาแล้วครับ จุด บี ก็ต้องยึดนะครับ มีศัตรูมา ลากหัวนะครับ เรานั่งอยู่นี้ก็ตายสิครับ skill ของครู cooldown แค่ ห้าสิบวินาทีเท่านั้นนะสามารถ cooldown เร็วกว่าโลกอีกนะครับสามารถกดใช้ได้เรื่อย นะครับ นี่นะครับให้มันรู้ซะบ้างนะครับ แล้วยึดจุดนะครับ จุด C จะเปิดแล้วนะต้องไปยึดจุด C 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 ครับตอนนี้แต้มมาหกสิบเจ็ดต่อสามสิบแปดนะครับ เปิดจุดให้เพื่อนนะครับนี่มาแล้วเห็นไหม ลากหัวไปดี นะครับเพื่อนก็จะเห็นหมดว่าแบบศัตรูอยู่ตรงไหนนะครับ ระหว่างที่เพื่อนบวกกันแล้วมาเก็บแต้มให้เพื่อนนะครับ โอ้ ตายไป แปดสิบแปด แปดสิบเก้าอ่าเขาวิ่งอยู่ข้างนอกอันนี้เขาจำจุดผิด นี่ครับเก้าห้าแล้วนะครับ เรียบร้อยชนะอ่า ก็เล่นประมาณนี้นะโหมดนี้สนุกดีเหมือนกันนะครับต้องใช้ความคิดหนึ่งใช้แผนกันนิดนึง อันนี้ถือว่าดีนะที่ที่มาไปปะทะสามคนแล้วไม่ตายนะครับมีพี่มา เก็บแต้มอยู่คนเดียวคนอื่นไม่ให้มาเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมเก็บแต้มอย่างเดียว เอ็ม วี พี นะครับ คิวไปยี่สิบสามตัวเจมาโตะนะครับเวลายึดเวลานี้หมายถึงว่าเวลาที่เราขึ้นไปยึดจุดนะครับสองนาทีสามสิบเจ็ดดูเวลาเพื่อนสิบสามวิห้าวิหนึ่งวิโอ้ มานะครับ อันนี้เราก็จะมาโหมดใหม่ที่มีชื่อว่าโหมดล่าวิญญาณนะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นยมทูตนะครับ แล้วก็ล่าวิญญาณศัตรูนะครับ โดยที่การที่เราเป็นยมทูตเนี่ย เกิดจากการที่เราฆ่าศัตรูนะครับ หรือว่าไปเก็บเขาเรียกว่าอะไร เก็บวิญญาณตามพื้นขึ้นมานะครับ เมื่อเราเป็นยมทูตเราจะไม่สามารถใช้ปืนได้นะ แต่ว่าเราจะมีเคียวแล้วก็มีการพุ่งโจมตีนะครับ อ่า <coughs> อันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเป็นยมทูตนะ เราก็เป็นคนก่อนนะครับ ก็จะต้องเลือกปืนก่อนนะ แต่ว่าหลังจากเป็นยมทูตแล้วเนี่ย เมาส์หลอน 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 เขาสู้กันอยู่ข้างนอกนะ เราไปสู้กับเขาดีกว่า เห็นตัวรูปยมทูตด้านซ้ายไหมครับ อันนี้เป็นเกรดยมทูตนะ เมื่อเกรดเต็มเราก็จะแปลงร่างเป็นยมทูตได้นั่นเอง อ่า เห็นไหม อันนี้เกรดขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ ผมมีคนแย่ง มีคนแย่งไอ้นี่เอาไปอ่ะ นี่ เอามา เอาโซ่ขึ้นมานะครับ เฮ้ย ขอโซ่หน่อย ขอโซ่หน่อยนะครับ ทุกครั้งที่เราเก็บโซ่นะครับ เราก็จะมีความเร็วในการเคลื่อนที่ แล้วก็ความสูงในการกระโดดที่มากขึ้นนะครับ แปลงร่างเป็นยมทูตได้แล้วนะครับ นี่คือการแปลงร่างเป็นยมทูตนะครับ ไหนไม่มีคนให้ฆ่าเลย นี่ครับ พุ่งโจมตีนะครับ แล้วก็เอาไปฟัน ฟันฉับ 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 อ้าว ฟัน โดนไปร้อยหนึ่ง เออ ฟัน นี่นะครับ เก็บโซนะครับ กลายเป็นยมทูต อ้าวยมทูตจะหมดแล้วนะครับ จะมีเวลาอยู่ แล้วก็มีเลือดอยู่ด้วยนะครับ ยมทูต มาสู้กัน ยมทูตสู้กันนะ จังหวะนี้ อ้าว ไม่สู้ อย่าป๊อตดิพี่ อย่าป๊อตดิพี่ มา มา จึงมา ชาร์ป สี่สิบ ชาร์ป ห้าสิบ ร้อย ชาร์ป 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 พุ่งโจมตี อ่า ไม่พุ่ง อ้าว กลับมาร่างเดิมแล้ว อ่า ยมทูตเขาตีกันเองนะ ไปเดี๋ยว เชิญพี่ตีกันเองไปเลยนะ ยมทูต อ้าว โดนฟาดตายนะครับ จังหวะนี้ เรียบร้อย เวลาจบแล้วนะครับ ก็แผนเอง เป็นไงบ้างครับกับสองโหมดใหม่นะครับ ก็มีวิธีการเล่นที่แปลกๆนะ ใครอยากลองก็รอหลังอัพแพทนะครับ ก็จะได้ลองเล่นกันนะครับ ใครที่ชอบหรือว่าไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ในอนาคต จี เอ็ม จะได้เอาไปปรับ แล้วก็สร้างโหมดใหม่ที่ถูกใจทุกๆคนมากขึ้นนะ สำหรับวันนี้เนี่ยคลิปน่าจะนานเกินไปแล้วนะ ขอตัวไปก่อนดีกว่านะ อย่าลืมกด subscribe นะครับ ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก GM Artto นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย